หลังจากที่เกริ่นนำไปเรื่องของจดหมายที่ร้องขอนะครับและขอความอนุเคราะห์นะครับและนี่วิธีการตอบก็จะเป็นประมาณนี้ครับในการสื่อสารทางธุรกิจนะครับการตอบรับอย่างมีประสิทธิภาพต่อจดหมายที่ขอร้องในเรื่องของการขอความอนุเคราะห์หรือขอข้อมูลนะครับก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการจะทำให้เกิดความสัมพันธ์ทางอย่างมืออาชีพระหว่างองค์กรนะครับและเกิดความเข้าใจว่าชัดเจนนะครับมีประสิทธิภาพในการแลกเปลี่ยนข้อมูล นี่คือแนวทางในการที่จะร่างนะครับตัวจดหมายตอบกลับของจดหมายประเภทนี้นะครับวิธีการแรกครับการตอบกลับในเรื่องของจดหมายที่ขอข้อมูลนะครับแน่นอนครับเพื่อให้ข้อมูลหรือเรื่องราวเฉพาะด้านเพื่อตอบสนองต่อ ลูกค้าคนสำคัญของเราที่ร้องขอบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะครับบริการหรือนะครับนโยบายของบริษัท อุปกรณ์สำคัญคือครับนะ acknowledgement คือการตระหนักนะครับเริ่มต้นด้วยการเราทราบแล้วถึงการร้องขอและแสดงความชื่นชมยินดีกับความสนใจที่มีต่อผลิตภัณฑ์หรือบริการของเรานะครับสองครับให้รายละเอียดเกี่ยวกับข้อมูลครับให้ข้อมูลในเชิงลึกที่จะสามารถเข้าใจได้นะครับที่เจาะจงลงไปในคำถาม ที่ระบุในเอกสารขอข้อมูลนั้นนะครับรวมไปถึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นคุณลักษณะคุณสมบัติของผลิตภัณฑ์นะครับราคานะครับการมีของพร้อมส่งนะครับหรืออะไรอื่นๆที่ถูกขอมานะครับนอกจากนั้นอาจจะมีการเสนอเพิ่มเติมได้นะครับอาจจะเป็นเรื่องของบริการ ซึ่งอาจจะช่วยกระตุ้นความสนใจผู้ขอข้อมูลได้อย่างเช่นนะครับการส่งชุดสำหรับทดสอบ หรือนอกจากนั้นให้แนวทางในการนำไปถึงขั้นตอนต่อไปว่านะครับถ้าหากว่าสนใจก็จะต้องดำเนินการอย่างไรหากจะดำเนินการต่อและท้ายสุดก็คือทิ้งข้อมูลไว้สำหรับการติดต่อว่าจะสามารถติดต่อได้อย่างไรนะครับตัวอย่างนะครับอันนี้ก็คือชัดเจนเลยนะครับต้นทางคือชื่อของผู้ส่งนะครับและปลายทางไปถัดลงมานะครับข้อนะครับตอบสนองต่อการขอข้อมูลของคุณเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะครับคุณจอห์นสันนะครับขอบคุณสำหรับสนใจใน Brightech Solution พร้อมกับการร้องขอข้อมูลกับกับผลิตภัณฑ์ใหม่ของเราเรายินดีที่แจ้งคุณตามข้อมูลต่อไปนี้ครับหนึ่งนะครับข้อมูลในเรื่องของ specification นะครับตัวนี้เป็นอุปกรณ์ ซึ่งจะให้การแสดงผลที่คุณภาพสูงความละเอียดสูงนะครับมีกระบวนการการประเมินความปลอดภัยในระดับสูงนะครับแล้วก็มีอายุการใช้งานของแบตเตอรี่ที่นานขึ้นนะครับซึ่งรายละเอียดต่างๆของแต่ละรุ่นนั้นถูกแนบมากับอีเมลนี้นะครับสองครับเสนอราคานะครับราคาของผลิตภัณฑ์นี้เริ่มที่ สองร้อยยี่สิบเก้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับในรุ่นธรรมดา และส่งไปที่นะครับขึ้นไปที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า สำหรับรุ่นพรีเมียมหรือรุ่นดีเยี่ยมนะครับ Bulk Purchase คือการซื้อแบบล็อตใหญ่ๆนะครับจะมีส่วนลดให้นะครับดังนั้นกรุณาติดต่อเราเพื่อขอใบเสนอราคา Availability ครับของรุ่นนี้นะครับมีอยู่เท่าไหร่นะครับเรามีอยู่ในสต็อกอยู่และสามารถส่งได้ภายใน ห้า วันทางธุรกิจ ห้า วันทำการนะเมื่อได้รับการยืนยันการสั่งซื้อนะครับ รวมถึงข้อมูลอื่นๆครับเราเสนอให้นะครับเป็น สามสิบ วัน Money Back Guarantee คือประกันคืนเงินให้ สามสิบ วันนะครับแล้วก็ หนึ่ง ปีสำหรับรับประกันตัวผลิตภัณฑ์นะครับในเรื่องของชุดทดสอบหรือเรื่องสาธิตนะครับกรุณาแจ้งให้เราทราบหากคุณสนใจในเรื่องของวันและเวลาที่จะดูนะครับหากคุณมีคำถามอะไรนะครับหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม อย่ารอที่จะติดต่อผมเบอร์ตรงนี้นะครับหรืออีเมลนี้นะครับขอบคุณที่สนใจใน Bright Tech Solution นะครับรอโอกาสที่จะได้ร่วมงานหรือรับใช้คุณนะครับก็จบจดหมายไปตัวอย่างของการตอบ เรื่องของ inquiry นะครับและจากข้อมูลเมื่อสักครู่นี้ครับตอบคำถามคราวนี้เป็น multiple choice นะครับก็ไปตรวจคำตอบในชั้นเรียนนะครับหลังจากตอบจดหมายในเรื่องของการขอข้อมูลบ้างบางครั้งนะครับก็เป็นเรื่องการ request ครับขอความอนุเคราะห์มา ซึ่งตรงนี้ก็คือเพื่อแน่นอนครับจุดประสงค์ เพื่อตระหนักทราบและก็ รับทราบถึงการขอร้องอย่างเป็นทางการโดยคู่ค้านะครับหรือคู่หูทางธุรกิจนะครับอย่างเช่น การขอร้องให้มีการขยายเวลา ขอข้อมูลเพิ่มเติม หรือมีเงื่อนไขพิเศษ องค์ประกอบก็คือแน่นอนครับรับทราบถึงการติดต่อมานะครับ สองนะครับเข้าสู่ประเด็นที่มีการร้องขอให้ข้อมูลที่ชัดเจน และก็คำตอบที่กระชับนะครับหากอนุมัติในเรื่องของการขอนะครับก็ให้ลงรายละเอียดลงไปนะครับถ้าปฏิเสธนะครับหรือต้องการปรับแก้นะครับก็ต้องให้ข้อมูลเบื้องหลัง แล้วก็ทางเลือกที่จะสามารถเป็นไปได้นะครับหลังจากนั้นก็ให้ additional support คือความช่วยเหลืออื่นๆที่จะสนับสนุนให้นะครับลองให้ตัวเลือกอื่นๆ หรือข้อมูล ซึ่งอาจจะช่วยในอีกฝ่ายหนึ่งที่จะสอดคล้องกับเรื่องที่เขาร้องขอ หลังจากนั้นก็ next step ครับ พยายามบอกแนวทางปฏิบัติต่อไปนะซึ่งจะสามารถทำตามได้ในกรณีที่ตอบสนองกับการร้องขอ และท้ายสุดก็คือนะข้อมูลในการติดต่อนะครับหมายเลขโทรศัพท์หรือหรือการให้ข้อมูลในการสื่อสารช่องทางอื่นๆ ที่จะสามารถนะครับช่วยให้คำถามนั้น ได้รับคำตอบมากขึ้นนะครับก็จากตัวอย่างนี้นะครับนะครับจาก Rachel Adams ไปยัง John Carter นะครับตอบสนองกับการร้องขอในการที่จะขยายเวลาของโครงการนะครับบอกว่าไงครับขอบคุณสำหรับจดหมายการเรียกร้องในการขอขยายเวลาโปรเจกต์การไปปรับปรุงใหม่ของ Dick Smith Building นะครับเราเข้าใจในความท้าทายที่คุณกำลังเผชิญอยู่ และยินดีที่จะสนับสนุนในการร้องขอของคุณนะครับเราได้อนุญาตนะครับการขยายเวลาไป สอง สัปดาห์นะครับและ New Deadline ใหม่นี้นะครับก็จะเป็น September the fifteenth นะครับปี สองพันยี่สิบสี่ เราชื่นชมในความมุ่งมั่นนะครับในการสื่อสารของคุณ แล้วก็มั่นใจว่าการขยายเวลานี้จะช่วยให้คุณสามารถทำงานโปรเจกต์ได้ในลักษณะของมาตรฐานที่ยังคงสูงสุดอยู่นะครับกรุณาทำให้มั่นใจว่างานที่เหลือนั้นยังคงไปตามกระบวนการการอัปเดตที่ตามเส้นเวลาที่กำหนดไว้นะครับหากคุณอยากได้การสนับสนุนใดๆหรือข้อมูลใดๆเพิ่มเติมระหว่างช่วงเวลานี้นะครับกรุณาติดต่อเราผ่านทาง Project Coordinator นะครับที่เบอร์นี้หรืออีเมลนี้นะครับขอบคุณสำหรับการพยายามทุ่มเทอย่างต่อเนื่องสำหรับโครงงานนี้เรารอที่จะเห็นความสำเร็จของมันเมื่อท้ายสุดและลงท้าย Rachel Adam นะครับและแน่นอนครับตอบคำถามจากจดหมายเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็น multiple choice นะครับและก็ไปตรวจคำตอบในชั้นเรียนนะครับหลังจากนั้นครับ บางครั้งนะครับ unfavorable reply นั่นคือเราไม่สามารถให้ตามที่เขาร้องขอได้คือปฏิเสธนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติแล้วจำเป็นหากคุณจะไปจะต้องปฏิเสธคำขอนั้นๆนะครับ หรือปฏิเสธการอ้างอิง หรือปฏิเสธเรื่องของการสมัครต่างๆนะครับ การตอบจดหมายนี้เป็นค่อนข้างที่จะสำคัญนะครับเพราะมันจะยังคงไว้ซึ่งความเป็นมืออาชีพนะครับ และคงยังรักษาความสัมพันธ์กันไว้รวมไปถึงพยายามให้เหตุผลอย่างชัดเจนนะครับในการอธิบายถึงการตัดสินใจนี้นะครับ นี่คือแนวทางในการเขียนจดหมายที่เป็นการปฏิเสธคำขอนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นที่ข้อหนึ่งครับจุดประสงค์ของการตอบรับในลักษณะของการปฏิเสธนะครับ แน่นอนครับต้องต้องแจ้งให้ทราบถึงผู้ที่เรียกร้องมานั้นว่าไม่สามารถอนุญาตได้นะครับซึ่งเนื่องจากเหตุผลต่อไปนี้เนี่ยซึ่งแน่นอนว่านะครับก็ต้องมีทางเลือกเอาไว้ให้นะครับ วิธีการตอบนะครับแจ้งถึงผู้ที่ทำการติดต่อมานั้นสองการ ถ้าเขาเป็นการสมัครขอสักอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือปฏิเสธว่าในตำแหน่งของพวกเขานั้นนะครับไม่สามารถมอบให้ได้ หรืออาจเสนอโอกาสอื่นให้นะครับ แต่ในบางครั้งถ้าถ้าเป็นปฏิเสธการอ้างเคลมนะครับการขอคืนบางสิ่งบางอย่างนะครับ ก็แจ้งถึงการเคลมนั้นได้รับการปฏิเสธในเนื่องจากเหตุผลของการตัดสินใจอะไรก็แจ้งไปนะครับมีสามแบบครับในการตอบปฏิเสธนะครับองค์ประกอบหลักก็คือแจ้งให้ทราบนะครับหมายความว่าเราทราบถึงการดำเนินการของเขาแล้วนะรับทราบนั่นเองนะครับถึงการร้องขอการสมัครหรือการขอเคลมขอบคุณนะครับที่พยายามหรือความสนใจหรือความมุ่งมั่นของเขาหรือความพยายามของเขาที่พยายามติดต่อมานะครับทีนี้อย่างแน่นอนกับเหตุผลที่ปฏิเสธนะครับอธิบายอย่างชัดเจนถึงเหตุผลของการตัดสินใจนั้นนะครับให้รายละเอียดที่เฉพาะเจาะจงลงไปเพื่อจะช่วยให้ผู้รับนั้นเข้าใจได้ว่าทำไมการร้องขอของเขาจึงไม่ได้รับการอนุญาตนะครับมีความสุภาพและก็ยังคงเป็นมืออาชีพอยู่ยังคงนะครับเต็มไปด้วย wording หรือโทนเสียงของการที่เต็มไปด้วยความเคารพและสุภาพนะครับตลอดไปถึงนะทั้งหมดของตัวจดหมายครับแม้ว่ามันจะเป็นข่าวที่เป็นลักษณะการไม่ตอบรับไม่อนุญาตก็ตามนะครับ alternative solution ครับคือนะครับถ้าหากเป็นไปได้นะครับลองแนะนำนะครับทางเลือกอื่นๆนะครับหรือกระบวนการอื่นๆที่ผู้สมัครหรือผู้ที่ส่งมานั้นสามารถทำได้รวมท้ายสุดก็คือให้ข้อมูลการติดต่อครับว่าจะสามารถติดต่อได้เพื่อหากมีคำถามเพิ่มเติมหรือขยายความได้นะครับก็ติดต่อมา และแน่นอนครับมาสู่ตัวอย่างของ unfavorable replies นะครับนั่นแหละเริ่มต้นที่ที่อยู่ชื่อที่อยู่ของผู้ส่งนะครับแล้วก็ตามด้วยผู้รับนะครับเริ่มต้นครับ respond to your request for sponsorship นะครับตอบสนองกับการขอคุณให้เราเป็นผู้สนับสนุนนะครับถึงคุณลีครับขอบคุณสำหรับการติดต่อมายัง Eco Solution นะครับด้วยความร้องขอว่าอยากจะให้เราเป็นสปอนเซอร์ในลักษณะของกิจการทางด้านการตลาดที่จะมาถึงนี้นะครับหลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วนะเราเสียใจที่แจ้งคุณว่านะครับเราไม่สามารถจะสนับสนุนกิจกรรมคุณได้ในครั้งนี้ได้นะครับงบประมาณของเราในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับการเป็นสปอนเซอร์เนี่ยมันได้เกี่ยวข้องไปกับโครงการอื่นที่มีอยู่แล้วนะซึ่งมีความสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายทางด้านกลยุทธ์ของเรานะครับเราชื่นชมความเข้าใจของคุณและอยากชักชวนให้คุณติดต่อมาอีกนะครับในโอกาสหน้านะครับถ้าหากคุณมีโครงการอื่น หรือกิจการอื่นในเดือนถัดมานะครับกรุณาติดต่อมาที่เราอีกครั้งนะครับขอบคุณสำหรับการพิจารณา Eco Solution นะครับเราหวังว่า คุณจะมีโชคดีในกิจกรรมของคุณที่จะเกิดขึ้นนี้นะครับ และลงท้ายนะครับมาเรียจอห์นสันนะครับแบบที่ สอง ครับนะ reject an application ใครสักคนสมัครงานมาอะไรประมาณนั้นนั่นเองนะครับ เหมือนเดิมครับนะชื่อผู้ส่งอีเมลและปลายทาง subject ครับ application for marketing specialist position นะครับการตอบรับในการสมัครเป็นนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนะครับ ถึง Miss Robert ขอบคุณสำหรับการสมัครเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านการตลาดของ Tech Forward Solution นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการพยายามที่จะเข้ามาร่วมการสัมภาษณ์งานนะครับ หลังจากที่ทำการทบทวนแล้วนะเราได้ตัดสินใจแล้วว่าจะเดินหน้าต่อกับผู้สมัครคนอื่นนะครับ ผู้ซึ่งมีประสบการณ์นะครับมีทักษะที่ใกล้เคียงและสอดคล้องกับความต้องการของบทบาทนี้นะครับ การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เนื่องจากเรามีผู้สมัครจำนวนที่มีคุณสมบัติดีหลายคนมากนะครับ เราอยากชวนให้คุณลองสมัครในโอกาสในตำแหน่งในอนาคต ซึ่งมันมีความสอดคล้องกับศักยภาพของคุณและประสบการณ์ของคุณนะครับ เราจะเก็บประวัติย่อของคุณเอาไว้ในระบบของไฟล์ของเรานะครับ เพื่อหากว่ามีโอกาสในอนาคตที่อาจจะมีโอกาสได้ติดต่อคุณขึ้นมานะขอบคุณสำหรับความสนใจใน Tech Forward Solution นะครับ หวังว่าคุณจะประสบความสำเร็จในการหางานของคุณนะครับ ลงท้าย Robert Thompson